สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันนะครับ วันนี้พระคำให้ชีวิตเป็นของวันจันทร์ที่ 31 สิงหาคม 2020 หัวข้อจงทำความดีแม้เจอสิ่งร้ายนะครับใน1เปโตรบทที่ 3 ข้อ 13 ถึงข้อ 17 ครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้อัครทูตเปโตรได้หนุนใจให้เรารักษาชีวิตใน 3 ด้านด้วยกันครับคือประการแรกก็คือมุ่งสิ่งดีนะครับคือให้จงทำดีต่อกันเสมอๆจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเห็นอกเห็นใจกันรักกันฉันพี่น้องมีจิตใจอ่อนโยนและถ่อมตัวครับประการที่2ให้เราละสิ่งร้ายอย่าทำชั่วตอบแทนชั่วครับหรืออย่าด่าตอบการด่าแต่ตรงกันข้ามจงอวยพรเพื่อพวกท่านจะได้รับพระพรเพราะว่าผู้ใด รักชีวิตและปรารถนาจะเห็นวันเวลาดีก็ให้ผู้นั้นยั้งลิ้นของตนไม่พูดชั่วและไม่พูดล่อลวงให้เขาละความชั่วและทำความดีให้เขาใฝ่หาสันติสุขและดำเนินตามครับ ประการที่3ครับได้สิ่งดีเพราะว่าพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเฝ้าดูคนชอบธรรมและพระกันของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของพวกเขาแต่พระพักตร์ของพระองค์ต่อสู้คนเหล่านั้นที่ทำความชั่วนะครับ พี่น้องครับพระคำในวันนี้ท่านอัครทูตเปโตรได้ก้าวเข้ามาหนุนใจให้เราทำดีแม้โดนข่มเหงครับไม่เพียงแต่ทำดีแล้วหวังว่าจะได้สิ่งดีที่พระเจ้าจะทรงอวยพระพรเราแต่ว่าให้ทำดีแม้โดนข่มเหงด้วยนะครับ โดยท่านตั้งคำถามว่าถ้าท่านขวนขวายทำดีใครจะทำร้ายพวกท่าน แต่ถ้าพวกท่านต้องทนทุกข์เพราะทำสิ่งถูกต้อง พวกท่านก็เป็นสุข อย่ากลัวการข่มขู่ของเขาและอย่าวิตกไปเลยแต่ในใจของพวกท่านจงเคารพนับถือพระคริสต์ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าจงเตรียมพร้อมเสมอที่จะอธิบายกับทุกคนที่ขอทราบเหตุผลเกี่ยวกับความหวังใจของพวกท่าน แต่จงตอบด้วยความสุภาพอ่อนโยนและด้วยความนับถือจงมีมโนธรรมที่บริสุทธิ์เพื่อเมื่อพวกท่านถูกใส่ร้ายคนที่กล่าวร้ายพวกความประพฤติดีของพวกท่านในพระคริสต์จะต้องอับอายเพราะว่าการทนทุกข์เพราะการทำดีถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าก็ดีกว่าการทนทุกข์เพราะทำความชั่วนะครับให้เราจดจ่อจดจำทำความเข้าใจพระคำของพระเจ้านะครับผมจะขอทบทวนพระคำของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแทบจะเรียกว่าอ่านซ้ำเลยนะครับนะเพราะว่าเนื้อหาดีทีเดียวนะครับตั้งแต่ข้อ 13 ถึงข้อ 17 ครับถ้าพวกท่านขวนขวายทำดีใครจะทำร้ายพวกท่านแต่ถ้าพวกท่านต้องทนทุกข์เพราะทำสิ่งถูกต้องพวกท่านก็เป็นสุขอย่ากลัวการข่มขู่ของพวกเขาและอย่าวิตกไปเลยแต่ในใจของพวกท่านจงเคารพนับถือพระคริสต์ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า จงเตรียมพร้อมเสมอที่จะอธิบายกับทุกคนที่ขอทราบเหตุผลเกี่ยวกับความหวังของพวกท่านแต่จงตอบด้วยความสุภาพอ่อนโยนและด้วยความนับถือจงมีมโนธรรมที่บริสุทธิ์เพื่อเมื่อพวกท่านถูกใส่ร้ายคนที่กล่าวร้ายความประพฤติดีของพวกท่านในพระคริสต์จะต้องอับอายเพราะว่าการทนทุกข์เพราะทำดีถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าก็ดีกว่าการทนทุกข์เพราะทำชั่ว ขอพระเจ้าอวยพระพรพระวจนะคำของพระเจ้านะครับพี่น้องครับท่านเคยเผชิญกับคนที่ข่มเหงท่านเพราะเป็นคริสเตียนไหมครับโดยไม่มีเหตุผลที่ควรเลยครับบางคนทำไม่ดีกับเราเพราะความเชื่อในพระเจ้าของเราองค์พระเยซูพบเจอเสมอครับและคริสเตียนในหลายประเทศก็ถูกข่มเหงแม้ในประเทศไทยจะมีไม่มากนะครับแต่ก็ยังมีครับและอาจจะไม่ใช่การข่มเหงแบบรุนแรงมากนะครับและอาจเป็นคนในครอบครัวของเราเองครับเช่นคุณพ่อคุณแม่ พี่หรือน้องท่านเปโตรได้ให้แนวทางและคำแนะนำไว้ในยุคสมัยของท่าน คริสเตียนถูกป้ายสีว่าเป็นคนเผาตลาดที่กรุงโรมครับทั้งที่เป็นความผิดของจักรพรรดิเนโรที่ปล่อยให้เพลิงลุกโหมไหม้อยู่หลายวันคริสเตียนจึงถูกเกลียดชังและข่มเหงถึงชีวิตจากรัฐนะครับและก็มีข้อมูลครับว่าอาจจะเป็นท่านเนโรเองนะครับที่เป็นคนเผาตลาดนะครับพี่น้องครับท่านเปโตรจึงให้หลักการดำเนินชีวิตที่ท่านได้ให้ไว้คือมุ่งดำเนินชีวิตที่ดีและละทิ้งบาปในชีวิต เราควรได้รับสิ่งดีกลับมาใช่ไหมครับแต่มีบางคนเกลียดคริสเตียนครับโดยไม่มีเหตุเขาอาจทำไม่ดีต่อเราคำแนะนำก็คือนะครับประการแรกเลยครับชีวิตปกติที่ควรจะเป็นคือให้เราทำดีแล้วจะได้สิ่งดีแต่ท่านเปโตรคาดหวังคริสเตียนเป็นคนที่ขวนขวายทำสิ่งดีเลยครับสิ่งที่ถูกต้องตามพระคำสั่งสอนของพระเยซูคริสต์และท่านใช้คำถามว่าใครจะทำร้ายท่านเป็นสิ่งปกติครับที่คนไหนทำความดีเสมอนั้นไม่มีใครทำร้ายเขาครับแต่สำหรับเราที่เป็นคริสเตียนเราอาจมีบางคนที่ไม่ชอบเราอย่างไม่มีเหตุผลองค์พระเยซูคริสต์ได้เตือนสาวกของพระองค์ครับว่าถ้าพวกท่านเป็นของโลกโลกก็ย่อมจะรักคนที่เป็นของโลกเองแต่เพราะท่านไม่ได้เป็นของโลกคือเราเลือกท่านออกจากโลกเพราะเหตุนี้โลกจึงเกลียดชังท่าน พี่น้องครับเราจะถูกโลกเกลียดชังถูกคนอื่นเกลียดชังโดยไม่มีสาเหตุครับอาจมีคนไม่ชอบท่านครับเพราะการเป็นคริสเตียนของท่านแม้เราไม่เคยทำอะไรไม่ดีต่อเขาเลยนะครับพระเยซูเองก็เคยเจอความขัดแย้งของพวกฟาริสีและพวกยิวเสมอๆครับพี่น้องครับประการที่สองเมื่อเราทนทุกข์เพราะทำสิ่งที่ถูกต้องท่านเปโตรบอกว่าให้เราเป็นสุข อย่ากลัวการข่มขู่ของเขาและอย่าวิตกไปเลย ปกติเมื่อเราเจอเรื่องหรือต้องเผชิญเรื่องเช่นนี้ครับแม้เราพยายามทำแต่สิ่งดีใจของเราจะไม่เป็นสุขแน่ๆครับแต่ท่านเปโตรบอกเราว่าให้เราเป็นสุขอย่ากลัวเขาและอย่าวิตกเลยมีพระคำหลายตอนครับที่ยืนยันให้เราได้มั่นใจว่าในพระเจ้าเราจะได้รับการดูแลและช่วยเหลือครับ สดุดีบทที่147ข้อ6บอกว่าพระยาเวห์ทรงค้ำจุนผู้ถูกข่มเหงพระองค์ทรงเหวี่ยงคนอธรรมลงถึงดินท่านดาวิดเมื่อเผชิญการข่มเหงของกษัตริย์ซาอูลเสมอแต่พระเจ้าทรงปกป้องท่านได้เสมอเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเรานึกถึงพระคุณในประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงปกป้องเราอย่างไม่น่าเชื่อที่เคยเกิดขึ้นเสมอๆแล้วเราจะค่อยๆวางใจแล้วก็เรียนรู้ที่จะวางใจพระเจ้าใจของเราจะ เป็นสุขได้ครับ ทบทวนพระคำที่หนุนใจท่านว่าพระเจ้าทรงช่วยท่านได้นี่ก็จะช่วยให้ใจของเราเป็นสุขด้วยเช่นเดียวกันนะครับประการที่3ครับท่านเปโตรแนะนำว่าตระหนักพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้อ15ท่านเปโตรบอกว่า ให้ใจของเราจงเคารพนับถือพระคริสต์ว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าพระคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ย่อมทรงฤทธานุภาพมากกว่าคนที่จ้องเล่นงานเราใช่ไหมครับ จงแน่ใจครับว่าในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานั้นพระเจ้าจะดูแลเรา ในสดุดีบทที่34ข้อ6บอกครับ คนยากจนคนนี้ร้องทูลและพระยาเวห์ทรงฟังและทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้น ขอบคุณพระเจ้านะครับกษัตริย์ดาวิดมีประสบการณ์แบบนั้นองค์พระเยซูคริสต์เองก็ทรงอธิษฐานขอเพื่อพวกเราให้รับการปกป้องจากพระบิดาเจ้ายอห์นบทที่17ข้อ15ครับบอกว่าข้าพระองค์ไม่ได้ขอให้พระองค์เอาพวกเขาออกไปจากโลกแต่ขอให้ปกป้องเขาไว้ให้พ้นจากมารร้ายเพราะฉะนั้นครับให้ใจเรายำเกรงพระเจ้าครับว่าพระเจ้าที่เราวางใจนั้นพระเจ้าองค์นี้จะดูแลเราได้จากคนที่จะข่มเหงเราครับ และหากพระเจ้าอนุญาตครับให้เขาข่มเหงเราได้ก็ให้เราชื่นชมยินดีเพราะเรามีประสบการณ์ร่วมในการถูกข่มเหงร่วมกันกับพระคริสต์เพื่อข่าวประเสริฐนะครับ พี่น้องครับทัศนคติของพวกอัครทูตเมื่อถูกข่มเหงจากสภาของพวกยิวพวกเขาชื่นชมยินดีนะครับกิจการบทที่5ข้อ41บอกว่าพวกอัครทูตจึงออกจากสภาไปด้วยความยินดีที่พระเจ้าทรงนับว่าพวกเขามีค่าสมควรได้รับการหลู่เกียรติเพราะพระนามนั้น ประการที่4ครับจงเตรียมพร้อมคำพยานท่านเปโตรหนุนใจให้เรามาทำอีกด้านหนึ่งแทนที่จะกังวลในเรื่องที่จะป้องกันตัวเองจากการข่มเหงนะครับก็คือการเตรียมคำพยานจงเตรียมพร้อมเสมอที่จะอธิบายกับทุกคนที่ขอทราบเหตุผล เกี่ยวกับความหวังของพวกท่าน เมื่อท่านมีโอกาสครับที่จะพูดคุยกับเขาให้เรามีคำพยานที่ดีเตรียมไว้แล้วครับทำไมเราจึงมาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งความหวังใจที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ความหวังใจในพระคุณที่พระเจ้าประทานให้เราตลอดมาที่เชื่อทำให้เรามีความหวังใจในอะไรๆในพระเจ้าอีกมากมายเลยทีเดียวเราสามารถเล่าให้เขาฟังได้นะครับการเตรียมพร้อมสำคัญมากเตรียมพร้อมจนถึงมีท่าทีที่สุภาพอ่อนโยนด้วยความนับถือต่อเขา นะครับข้อ16บอกว่าแต่จงตอบด้วยความสุภาพอ่อนโยนและด้วยความนับถือ พี่น้องครับเพราะเวลาเราเจออย่างนี้เราจะรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ไม่สบายใจต่อคนที่ข่มเหงเราครับแต่เมื่อเราตั้งใจเตรียมพร้อมเราจะสุภาพอ่อนโยนและก็จะช่วยให้เขาลดความเกลียดชังเราลงได้นะครับเพราะพระธรรมสุภาษิตบทที่15ข้อ1ยืนยันครับว่าคำตอบนุ่มนวลช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไปแต่คำกักขละเร้าโทสะ อีกประการหนึ่งครับที่ท่านเปโตรแนะนำคือจงมีมโนธรรมที่บริสุทธิ์เพื่อเมื่อพวกท่านถูกใส่ร้ายคนที่กล่าวร้ายความประพฤติดีของพวกท่านในพระคริสต์จะต้องอับอายพี่น้องครับ เราเตรียมพร้อมจนถึงเราสำรวจมโนธรรมบริสุทธิ์ในใจของเราครับคือการตระหนักรู้ว่าเราไม่ได้ทำชั่วสิ่งใดๆต่อใครหรือต่อเขาโดยตรงและรักษาการทำความดีเสมอๆเมื่อเรามีโอกาสพูดคุยกับเขาเราจะสื่อสารกับเขาด้วยคำถ้อยคำสุภาพอ่อนโยนก็จะช่วยให้เขาได้คิดขึ้นได้ครับว่าเราไม่ได้ทำสิ่งใดผิดบาปแต่ทำดีเสมอเขาก็จะเกิดความละอายต่อการกระทำของเขาเมื่อเป็นเช่นนั้นครับแทนการเป็นศัตรูต่อเราตลอดไปเราอาจจะเป็นเพื่อนต่อกันกับเขาและนำเขามาฟังความจริงของพระเจ้าและในที่สุดอาจจะเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าได้นะครับประการที่5ครับนี่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าหลักการสุดท้ายเลยที่ท่านเปโตรหนุนใจเราก็คือใน1เปโตรบทที่3ข้อ17นะครับเพราะว่าการทนทุกข์โทษครับเพราะว่าการทนทุกข์เพราะทำดีถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าก็ดีกว่าการทนทุกข์เพราะทำชั่ววิถีที่ทำความดีเสมอนั้นย่อมดีกว่าการทำสิ่งชั่วร้ายแน่ๆครับเพราะเมื่อเราเป็นคริสเตียนเขาจะจ้องดูการกระทำของเราและหากเราร้ายเขาก็จะมีเหตุผลที่จะเกลียดชังเรามากขึ้นแต่แม้เราดีเขายังข่มเหงเลยครับยิ่งเราร้ายเขาก็จะยิ่งข่มเหงเรามากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมมี2คำถามในวันนี้ครับพระคำให้ชีวิตของวันจันทร์ที่31สิงหาคม2020นะครับหัวข้อจงทำความดีแม้เจอสิ่งร้าย1เปโตรบทที่3ข้อ13ถึงข้อ17ครับคำถามแรกครับท่านเคยมีประสบการณ์ถูกข่มเหงหรือไม่ท่านตอบสนองกลับไปอย่างไร ท่านคิดว่าวิธีคิดและแนวทางที่ท่านเปโตรให้ไว้จะใช้ได้ดีต่อสถานการณ์ของท่านหรือไม่นะครับและก็ประการที่2นะครับท่านเคยเปลี่ยนคนที่ข่มเหงท่านให้หยุดข่มเหงให้มาเป็นเพื่อนหรือให้มาเป็นผู้เชื่อไหม ท่านรู้สึกดีอย่างไรต่อสถานการณ์เหตุการณ์อย่างนั้นบ้างครับให้เราอธิษฐานด้วยกันในเวลานี้นะครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับท่านเปโตรเมื่อท่านเจอการข่มเหงนั้นท่านบอกให้เราเป็นสุขและท่านได้แนะนำว่าแทนที่เราจะกังวลใจทุกข์ใจแล้วก็ห่วงว่าเราจะเจอการต่อสู้การข่มเหงจากเขาอีกอย่างไรเราจะตอบโต้กลับไปอย่างไรท่านเปโตรบอกว่าจงกลับมาเตรียมพร้อมให้เราพร้อมมีคำพยานให้เราพร้อมมี ประสบการณ์ที่ดีที่จะเล่าให้เขาฟังว่าเรามีความหวังใจในพระองค์อย่างไรขอบคุณพระเจ้าเราจะสำรวจมโนธรรมของเราและรู้ว่าเราบริสุทธิ์และตั้งใจในการดำเนินชีวิตที่ดีต่อเนื่องไปเราขอบพระคุณพระองค์ที่วิธีนี้แหละที่จะละลายความโกรธของเขาขอพระเจ้าให้เรามีถ้อยคำที่อ่อนสุภาพอ่อนโยนและปฏิบัติที่ดีต่อเขาให้การนับถือเขาเวลาที่เรามีโอกาสคุยกับคนที่ข่มเหงเราเพื่อเราจะนำเขามาเป็นเพื่อนนำเขามาเป็นคนที่สนใจฟังพระคำของพระเจ้าหรืออาจจะนำเขารับเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราเปลี่ยนสถานการณ์วิกฤตให้กลายเป็นสถานการณ์แห่งโอกาสในการนำเขามารู้จักกับพระองค์เจ้าได้ต่อไปขอพระเจ้าได้รับเกียรติและการยกย่องสรรเสริญเพราะพระองค์ฝึกเราและสอนเราในการดำเนินชีวิตที่ดีทุกวันขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ การที่เราเจอคนที่ถูกข่มเหงไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายเสมอไปครับบางครั้งเราอาจจะสามารถด้วยความอ่อนโยนด้วยการเตรียมพร้อมในคำพยานเราอาจจะนำเขาอธิบายให้เขาเห็นความหวังใจความ พระคุณที่พระเจ้ามีต่อเราและในที่สุดเราอาจจะนำเขามารู้จักกับพระเจ้าได้ครับขอพระเจ้าเสริมกำลังท่านอวยพระพรท่านครับสวัสดีครับ